อส.สาวพันธุ์ดุตอนที่2ในเช้าของวันที่อากาศไม่สู้จะดีนัก ฝนตกมาพรำๆแทบจะทั้งวันจากหม่อนดอยผาหมี นี่คือส่วนหนึ่งของถ้ำเจ้านางที่เป็นตำนาน ทั้งในเรื่องความรัก ความเมตตา และมาจนถึงดุร้ายบ้าง แล้วแต่ว่าใครจะทำสิ่งใด ก็มักจะได้ผลตอบแทนแบบนั้น ถ้าไม่อยากเจอกับเรื่องร้าย ก็อย่าไปลบหลู่ท่านเท่านั้น ตอนนี้อาสาสมัครสาวซอมุสาที่หลังจากจับขบวนการค้ายาเสพติดในทีมสารวัตรในตอนนั้น เธอก็ได้เป็นหัวหน้าทีมออกลาดตระเวนในส่วนของพลเรือน และจะทำงานภายใต้บังคับบัญชาของหัวหน้า ก็คือสารวัตรดุษฎี และรองหัวหน้าคือหมวดวีรภาพ และก็จ่าดำตามลำดับ ซอมุสามีผู้ช่วยและเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิงเพิ่มมาอีก2 คน นั่นก็คือสุนิสากับสุวรรณิตสองพี่น้องฝาแฝด และมีหนุ่มกะเหรี่ยงรุ่นน้องอีก1 คน ชื่อซอซุย วันนี้ดูท่าแล้วมันคงจะไม่หยุดแน่ละหัวหน้า ซอซุยว่า นั่นสิ โชคดีที่เรามาเจอถ้ำแห่งนี้พอได้หลบฝนกันบ้าง ไม้กองใหญ่ที่อยู่ในเนี้ย น่าจะมีเจ้าของนะ สุนิสาว่า โถพี่สา จะมีเจ้าของได้ยังไง นี่มันในป่านะจ๊ะ สุวานิชแย้งพี่สาว ไม่เป็นไรหรอก ขอยืมเขาไปใช้ก่อน เดี๋ยวฝนหยุดเราค่อยไปหามาคืนให้ ซอมุสาบอกกับอาสาสมัครรุ่นน้อง เดี๋ยวข้าขอเข้าไปสำรวจดูด้านในก่อนนะ ซอซุยบอกกับรุ่นพี่ ก่อนที่จะเปิดไฟฉายแบตเตอรี่ที่รัดกับศีรษะ แล้วเดินหายเข้าไปยังถ้ำโถงด้านใน กลิ่นสาบเอียนๆผสมกลิ่นคาว เป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยคุ้นเคยมาก่อน แต่ละไฟฉายของมันก็สาดกระทบกับอะไรบางอย่าง มันเป็นรูปทรงกลมออกรีๆสีขาว เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ จึงได้รู้ว่ามันเป็นไข่ แม่เจ้าโว้ย นี่มันไข่อะไรกันวะ ใหญ่ขนาดนี้ กินกัน4 คนคงจะอิ่มพอดี ซอซุยพึมพำ ก่อนที่จะอุ้มเอาไข่ขนาดใหญ่ใบเท่ามะพร้าว ออกมาหาเพื่อนๆ นี่หัวหน้า ข้าได้ไข่มา ดูนี่สิ ใบเบ้อเร่อเลย เฮ้ย นั่นมันไข่อะไรน่ะ ทำไมมันใหญ่โตขนาดนั้น เอาไปคืนมันเดี๋ยวนี้ ซอมูซาว่า นั่นสิคะหัวหน้าไข่ใหญ่ขนาดเนี้ยแล้วตัวมันจะขนาดไหน สุนิสากล่าวเสริม โธ่จะไข่อะไรก็ช่างมันเถอะไม่มีใครกินด้วยข้ากินคนเดียวก็ได้ ซอสุยว่าก่อนที่จะเอาหม้อสนามของตัวเองออกมาแล้วก็ตอกไข่ใบนั้นใส่ มันเต็มจนล้นเลยทีเดียวแต่ทว่ากลิ่นของมันช่างคาวเหลือเกิน ซอซุย แกนี่จะกินจริงๆเหรอเนี่ยคาวออกขนาดเนี้ย ก็กินนะสินางนิด ของมันยังไม่สุกก็ธรรมดาเหรอวะ พูดพร้อมกับยกหม้อสนามขึ้น แล้วตั้งขึ้นเตาบนก้อนเส้า พันก็มีเสียงเรียกเข้ามาที่เครื่องรับวิทยุของซอมุซา พวกผมถึงถ้ำที่นัดหมายกันแล้วนะกำลังจะเข้าไปไม่เกิน5 นาที ได้ค่ะ มุซาจะไปยืนรอหน้าถ้ำแต่ทว่าเสียงเดินของคน 3-4 คนก็เดินเข้ามาพอดี พวกเรามาแล้ว เสียงจ่าดำก็ส่งเสียงมาก่อนตัวจะถึงพร้อมกับแสงไฟฉายวับแวม อย่ายิงนะครับพวกเรามาถึงแล้ว ทั้งห้ามาถึงพอดีเจ้าสอดสุยก็ยังคงก้มหน้าก้มตาจัดการกับอาหารของมัน ชาวคณะที่มาใหม่ กำลังจะนั่งภายในโถงถ้ำด้านในก็ได้มีเสียงบางอย่างดังขึ้น เสียงมันดังมาก และถ้ำนั้นก็สั่นสะเทือนไปหมด เสียงเหมือนหวูดรถไฟที่มันดังใกล้เข้ามา เร็วทุกคนรีบออกไปจากที่นี่ สิ้นเสียงสารวัตรดุดทุกคนก็คว้าข้อมือของอาสาสมัครสาวกันคนละคน หมวดกับจ่าก็พาสองสาวฝาแฝดลูกน้องอีกสอง และเจ้าซอสุยตามออกมาเป็นคนสุดท้าย ทุกคนแยกกันหนี สารวัตรดุดตะโกนบอกทุกคน เขากับซอมุสาวิ่งไปทางตรง สองคู่ฝาแฝดวิ่งออกไปทางซ้าย ฝ่ายเจ้าซอซุยวิ่งไปทางขวาสารวัตรกับอาสาสมัครสาวหันไปมอง ปรากฏว่ามันเป็นงูขนาดใหญ่แต่ที่แปลกประหลาดไปมากกว่างูก็คือที่คอมันมีแผงผังผืดออกมาเหมือนกิ้งก่าแอฟริกา เมื่อเหล่ามนุษย์แยกย้ายกันหนี เจ้าอสรพิษยักษ์มันก็หยุดและลังเล ก่อนที่จะกวดตามพวกซอสุยไป สารวัตรมันไปทางนู้นแล้ว ตามไอ้ซอสุยไปทางนู้นหรือว่าไข่นั่นจะเป็น ไข่อะไรมุสา ไหนเล่าให้ผมฟังสิ ก็เจ้าซอซุยนะสิ มันเอาไข่อะไรไม่รู้ออกมาจากในโถงถ้ำ แล้วมันก็เอามาต้มไข่มันใหญ่มากเท่ากับลูกมะพร้าวเลยนะ ฮะแย่แล้ว ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า สัตว์ในตำนานแบบนี้จะมีอยู่จริง ด้านซอซุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกสองนายก็วิ่งอย่างไม่คิดชีวิตแต่แล้วซอซุยก็สะดุดเข้ากับบางสิ่งมันล้มลง พอหันไปมองด้านหลังก็แทบช็อกเพราะเสียงร้องอันกึกก้องกัมปนาทตามมันมา ร่างอันใหญ่โตของมันทำเอาซอซุยแทบช็อก ปากที่อ้ากว้างเผยให้เห็นเขี้ยวแหลมคมเต็มปาก ที่หัวมีบางอย่างรูปร่างคล้ายกิจอยู่ด้านบน ซอมุซากับสารวัตรดุดวิ่งย้อนกลับมาทางพวกมัน เสียงยิงรัวของทั้งสาม ดังลั่นลาวป่า กระสุนทุกลูกพุ่งเข้าที่หัวอันใหญ่โต ดูเหมือนว่าจะยิ่งเพิ่มความโกรธเกรี้ยวให้กับมัน หัวใหญ่ที่สะบัดไปมาก่อนที่จะโฉบลงมาที่ซอซุย เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดส่วนหัวถูกงับคงเหลือส่วนเท้าที่ขวัดแกว่งไปตามแรงสะบัดปืนทุกกระบอกถูกลั่นไกจนกระสุนหมดแม็กแต่ไม่สามารถจะเจาะเข้าไปภายใต้เกล็ดสีดำมันคลับของมันได้เลย ซอซุยที่ติดอยู่ในปากนิ่งสนิทไร้การเคลื่อนไหวใดๆ ถูกมันสลัดออกไป ก่อนที่มันจะลดตัวลง แล้วเลื้อยปาดกลับไปยังทิศทางเดิมที่มันมา นั่นก็คือสันเขาถ้ำเจ้านาง มันไปแล้วมันไม่ทำอะไรพวกเรา ถ้ามันจะทำ พวกเราก็คงทำอะไรมันไม่ได้แน่ จ่าดำเอ่ยอย่างตื่นๆในคุณสามคนเล่ามาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นใครอะไรกัน เรื่องราวได้ถูกถ่ายทอดให้ทุกคนฟังอย่างละเอียดอีกครั้ง ไม่น่าล่ะ ที่มันตามมา ก็คือมันมาแก้แค้นคนที่ฆ่าลูกมัน เพราะคุณไม่ได้กินหรือแม้แต่ชิมมันมันจึงไม่ทำอะไรพวกคุณไงล่ะ แล้วมันรู้ได้ยังไงคะ ก็ตามจากกลิ่นคาวที่มันออกมาจากตัวซอซุยไงล่ะ สัตว์พวกเนี้ยถึงแม้จมูกมันจะเล็กแต่ประสาทสัมผัสมันดีมากและอีกอย่าง มันไม่ใช่งูธรรมดา พวกคุณก็เห็นแล้วนี่ ผมละไม่อยากจะพูดอะไรอีก ที่มันเหนือธรรมชาติมากกว่านี้ ถึงแม้ว่าหลายเหตุการณ์ที่เราเจอ ล้วนแต่ไม่มีผลทางวิทยาศาสตร์มารองรับ แต่พวกเราก็ทิ้งไว้ฐานะที่เข้าใจกันแล้วกัน สารวัตรหนุ่มกล่าวก่อนที่จะเดินนำหน้าทุกคนขึ้นไปยังหมู่บ้านชาวเขาเผ่าอาคา หรือคนทางภาคเหนือมักจะเรียกกันรวมๆว่าอีก้อที่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ ชนเผ่ากลุ่มนี้มาจากเชื้อชาติทิเบตและพม่าเรียกตัวเองว่าอาคา วัฒนธรรมของชนเผ่านี้และอีกหลายๆเผ่าผู้หญิงจะออกไปทำไร่ทำสวนและใช้แรงงาน ผู้ชายจะอยู่บ้านสูบฝิ่นและชอบมีเมียหลายคน เอาไว้ช่วยกันทำมาหากิน หลังๆมานี้การปลูกฝิ่นถูกทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองปราบปราม ทำให้การสูบฝิ่นลดลงและหมดไปในที่สุดแต่ผู้ชายก็ยังใช้แรงกายของผู้หญิงเป็นหลัก เพียงแต่ว่ามีส่วนร่วมในการทำงานมากขึ้นก็เท่านั้นเอง สวัสดีอาลี สารวัตรเอ่ยทักหัวหน้าบ้านที่มีชื่อว่าอารี นายมาแล้ว ช่วยหมู่บ้านของเฮาด้วยเตอะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ สารวัตรหนุ่มกับชาวคณะเอ่ยถามเกือบจะพร้อมกัน ที่หมู่บ้านเฮา มันมีเสือผีออกมาอาละวาด คาบเอาคนในหมู่บ้านไปกิน 2-3 คนแล้ว คนแรก มันออกไปนอนเฝ้าไร่ มันชื่อไอ้พัตตี้ ส่วนเมื่อ2 วันก่อน มันเข้ามาคาบเด็กน้อยถึงในหมู่บ้าน หมู่เฮายิงมันก็ไม่เข้า ทำหลุมกว้างและจันห้าวดักมันก็ไม่เข้า มันฉลาดมาก มันไม่ใช่เสือธรรมดา มันเป็นเสือผี ใจะเย็นๆก่อน มันจะเป็นแค่เสือที่มีความฉลาดกว่าเสือทั่วไป และที่เรายิงไม่เข้า ก็คงเป็นเพราะกระสุนของเรา ประสิทธิภาพไม่ค่อยดีหรือเปล่า เพราะก็ยังใช้ปืนแก๊ปกันอยู่ ไหนๆพวกผมก็ผ่านมาแถวนี้แล้ว เดี๋ยวจะจัดการให้นะ ขอให้พวกผมตั้งแคมป์กันที่หมู่บ้านนี้นะครับ นายพักในหมู่บ้านเฮาเตอะ ไปพักข้างนอกมันอันตราย ไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้าอย่างนั้นผมจะให้ผู้หญิงพักที่บ้านผู้ใหญ่ก็แล้วกัน ส่วนพวกผม5 คน จะไปดักมันหน้าหมู่บ้าน ตรงทางที่มันใช้ประจำนั่นแหละครับ มูซาจะไปด้วยค่ะ ให้น้องๆทั้งสองอยู่บ้านพ่อเฒ่า จะเอาอย่างนั้นก็ได้ จริงๆไม่ต้องไปกันหลายคนหรอก เพราะมันอันตราย เกรงว่าจะถูกพวกเดียวกัน ถ้าอย่างนั้น นั่งห่างดีกว่าเถอะ ตรงนั้นมีต้นข่อยที่สูงใช้ได้อยู่ พอรับน้ำหนัก2 คนได้ อารีว่าเพียงไม่นาน ห้างหลังขนาด2 คนก็เสร็จในหุบเขาดงดอยนั้น นอกจากอากาศจะหนาวเย็นกว่าภายนอกมากนัก แล้วก็ยังมีความมืดเร็วกว่าด้วย เจ้าหน้าที่หนุ่มยกนาฬิกาขึ้นมาดู ขณะนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็น แต่แสงสีส้มอ่อนๆนั้นใกล้จะลาลับไป สอมมุสาที่อาบน้ำอาบท่ามาแล้ว ดูสะอาดสะอ้านสมวัย ถึงแม้จะไม่ได้แต่งแต้มด้วยเครื่องสำอาง มาเถอะ รีบกินข้าวกันมุสา เดี๋ยวมืดค่ำซะก่อน เกิดมันมาถึงก่อน จะเห็นพวกเราจะเสียแผนเอานะ อ๋อ มูซาขอไม่ไปได้ไหมคะ ให้หมวดวีรภาพไปกับสารวัตรดีกว่าค่ะ มูซารู้สึกกลัวๆยังไงก็ไม่รู้ อ๋อได้สิ ถ้าอย่างนั้นเรารีบกินข้าวกันเลยหมวด หันไปบอกกับลูกน้องที่นั่งล้อมวงกันอยู่ข้างๆ ซอมูซาไม่ไป เพราะเธอรับรู้ถึงบางสิ่งที่มันผิดปกติ จึงได้แสร้งทำเป็นกลัว เมื่อทั้งคู่ไปแล้ว ทุกคนก็ได้พักกันที่บ้านผู้ใหญ่เฒ่าอารี โดยที่นอนเรียงหน้ากระดาน อยู่โถงหน้าห้องนอนของพ่อเฒ่านั่นเอง เวลาผ่านไปราว2 ชั่วโมง ภายในห้องเริ่มมีเสียงดังกุกกัก เจ้าหน้าที่ทุกคนต่างก็หลับสนิทกันหมดแล้ว เหลือแต่ซอมูซา ที่กำลังต้านความง่วงงุน หนังตาเริ่มหนักอึ้งเธอพยายามฝืนด้วยสติสัมปชัญญะทั้งหมด อาการแบบนี้มันไม่ใช่ความง่วงแบบปกติ ทันใดนั้น ก็ได้มีเสียงเรียกออกมาจากในห้องด้วยเสียงอันยานคาง นาย นาย หลับกันหมดหรือยังล่ะนาย ซอมุสาเงียบพยายามไม่โต้ตอบ ทุกคนวางอาวุธประจำกายของตนไว้เหนือศีรษะ รวมทั้งซอมุสาด้วยแต่ทุกคนไม่ได้มีเพียงไรเฟิลกระบอกเดียวแต่ยังมีปืนพกสั้นประจำกายอีกคนละกระบอกสองกระบอก อาสาสมัครสาวชาวกะเหรี่ยง ฝืนความง่วงแทบไม่ไหวแต่เมื่อได้ยินเสียงเรียกทำให้สติเธอตื่นเกินครึ่งใช่แล้วทุกอย่างเป็นอย่างที่เธอคิด ซอมุสาปลดปืนพกสั้นประจำกายจากเอว ที่ปกติปืนกระบอกนี้ จะบรรจุกระสุนอาคมไว้ มือข้างที่จับปืนวางราบอยู่ข้างลำตัวด้านในเพราะเธอนอนด้านนอกสายสุดเสียงกุกกักดังจากด้านในก่อนที่เสียงประตูจะดังแอดเบาๆ เพราะบ้านเรือนแต่ละหลังยังเป็นเรือนไม้ไผ่ ความกดดัน จนทำเอาซอมุสาแทบจะกั้นลมหายใจ ร่างของพ่อเฒ่าลีค่อยๆก้าวออกมายืนอยู่ตรงปลายเท้าของพวกเธอ และพ่นลมหายใจ ก่อนที่ร่างนั้นจะเกร็งและสั่นสะท้าน ก้มลงในท่าคลานสี่ขาใช่แล้วผู้เฒ่าลีกำลังจะกลายร่างเป็นเสือ กลิ่นสาบฉุนกึกจนแทบสำลัก ซอมุสาลั่นกระสุนออกไปอย่างทันท่วงที เสียงปืนดังขึ้นพร้อมกับเสียงร้องของเสือร้าย ทุกคนตกใจดีดตัวตื่นขึ้นมาก็เห็นเจ้าเสือร้ายที่มันถูกยิงกระเด็นไป แต่มันก็ยันกายลุกขึ้น แยกเขี้ยวใส่อย่างดุร้าย กระสุนนัดที่สองจึงถูกปล่อยออกไปอีก คราวนี้มันกระโจนแผ่วลงจากเรือนไปทุกคนได้สติ คว้าปืนขึ้นมา ก่อนที่จ่าดำจะถามซอมุสาด้วยน้ำเสียงอันสั่นเทา มุซา เสือมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ โชคดีนะที่ซอมุซายังไม่หลับ มันไม่ได้มาหรอกค่ะคุณจ่าแต่มันอยู่ที่นี่ต่างหากล่ะ หมายความว่ายังไง ผู้ใหญ่ลีเป็นเสืออย่างนั้นเหรอพี่มุซา สุนิสาถามด้วยหน้าตาตื่นไม่แพ้แฝดพี่อย่างสุวนิช ใช่ ข้าจะตามมันไปทุกคนอยู่ที่นี่นะเผื่อมันจะย้อนมาทางนี้ พูดเสร็จก็เดินจากไปทันที ทางด้านสารวัตรดุดกับหมวดวีรภาพที่นั่งรอด้วยความเมื่อยขบ หมวดเสียงปืนดังขึ้นในหมู่บ้าน มันเข้าหมู่บ้านแล้วหรือเปล่า ไปกันเถอะ ไม่ได้นะสารวัตรซอมุซาสั่งเอาไว้ ว่าถ้ามีใครมาเรียกหรือแม้แต่ตัวเธอเองก็ห้ามลงไป จนกว่าฟ้าจะสาง ขณะที่คุยกันอยู่นั้นได้มีเสียงคนเดินมา ร่างดำตะคุ่มในความมืดเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ นั่นก็คือผู้เฒ่าอารีผู้นำหมู่บ้านอาคาแห่งนี้ นายตำรวจแย่แล้วเกิดเรื่องแล้วเสือมันเข้าหมู่บ้านของเรา รีบตามข้าไปช่วยแม่หนูกะเหรี่ยงนั่นเถอะ เสือมันย่องขึ้นมาคาบถึงบนเรือนเลย ผู้เฒ่ารีเล่าด้วยอาการร้อนรน ว่าไงนะผู้เฒ่า ซอมุซาถูกเสือคาบไปอย่างนั้นหรือ แย่ละ กล่าวพร้อมกับทำท่าจะปีนลงจากห้างแต่แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นไม่ไกลจากจุดที่พวกเขาอยู่เสียงร้องโฮกขึ้นเบื้องล่าง และร่างนั้นก็กลายเป็นเสือวิ่งเข้าป่าหายไปในความมืด ผู้หมวดสารวัตรไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรมุซา ทั้งคู่ตอบก่อนที่จะไต่ลงมาจากห้าง สารวัตรดุดอดที่จะตำหนิสาวน้อยในใจไม่ได้ แหม ผู้หมวดสารวัตรเป็นอะไรหรือเปล่าสงสัยถ้าจะห่วงหมวดวีมากกว่าเราสินะ เมื่อทั้งสองลงมาถึงพื้นเห็นเธอฉายไฟส่องดูรอยเลือดที่อยู่ตามพื้น กระสุนโดนมันค่ะแต่ไม่รู้ว่าที่ไหน แต่ดูจากเลือดแล้วก็ไม่น่าจะโดนจุดสำคัญนะคะ ผมว่าพวกเรารีบกลับไปหาพวกนั้นก่อนละกัน แล้วค่อยตามมันไปอีกทีตอนสว่างเกิดออกไปตามกันตอนนี้ มันมืดเกินกว่าที่เราจะมองเห็นได้ สารวัตรหนุ่มกล่าว ราว10 นาทีทั้งหมดก็กลับมาถึงรังเสือหรือบ้านผู้เฒ่า ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง เรียบร้อยดีครับสารวัตรผู้หมวด จ่าดำรายงาน พี่ซอมูซาเป็นยังไงกันบ้างผู้ข้าได้ยินเสียงปืน สองสาวพี่น้องรีบถามหัวหน้าของตน ไม่เป็นไรหรอกพอดีพ่อเฒ่าแกคืนร่างเป็นคน แล้วก็เข้าไปหลอกให้ผู้หมวดกับสารวัตรให้ลงมา พี่ไปทันพอดีจึงได้ยิงออกไปแต่ก็ไม่รู้ว่าโดนเข้าที่ไหน เห็นเลือดหยดเป็นทางไปเลย ซอมุซาตอบ เอาล่ะ อาสาสมัครซอมุซา ไหนเล่ามาสิว่าคุณทำได้อย่างไร ถึงได้อาสาจะอยู่ที่นี่ แล้วก็สั่งความไว้กับหมวดวีรภาพ สารวัตรถามด้วยโทนเสียงจริงจังและสีหน้าไม่อาจคาดเดาความรู้สึกได้ เว้นแต่หมวดวีเท่านั้นเขาจึงยิ้มมุมปากพร้อมทั้งมีแผนการในใจ คืออย่างนี้ครับสารวัตร เขาเอ่ยบอกผู้บังคับบัญชาของตัวเองก่อนที่จะหันไปทางมุซา มุซาจ๊ะเดี๋ยวผมเล่าให้สารวัตรฟังเองนะครับเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับตอนที่มุซาเดินลงไปอาบน้ำที่ลำห้วยหลังกระท่อม ได้สวนกับผมตอนที่กลับขึ้นมาพอดี แต่บริเวณนั้นมันมีกลิ่นไม่ค่อยดี มุซากับผม ก็เลยเดินไปดูบริเวณแถวนั้น แล้วก็พบซากโครงกระดูกรวมถึงรอยเท้าเสือด้วย เพื่อที่จะไม่ให้พ่อเฒ่าไหวตัวทัน จึงได้ทำตามแผนที่วางไว้เท่านั้นเอง สุดยอดมากเลยครับหมวด มุซาแต่วันหลัง กรุณารายงานผมด้วยผมคือหัวหน้าของพวกคุณนะ มันไม่มีจังหวะเลยครับเพราะว่าผู้เฒ่า แกเกาะติดสารวัตรตลอดเลย ก็จริงอย่างที่หมวดวีว่านั่นแหละ สารวัตรหนุ่มคอยตามทั้งที่ใจกลับย้อนแย้ง เอาล่ะ พวกคุณจะอยู่บ้านหลังนี้หรือจะไปอยู่บ้านแม่เฒ่าอีวาก่อน แกเป็นม่ายคงไม่เป็นเสือเป็นปอบหรอกกะมัง ผมว่าอยู่ที่นี่แหละ ใครเข้ามาก็ยิงก่อนละ ไม่เป็นไรค่ะคุณจา เอาสายนี้โรยทั่วให้รอบกระท่อมนี้ละค่ะ ห่างจากชายคาประมาณ1 เมตรนะ อย่าหนักหรือเบามือจนเกินไป เดี๋ยวมันจะไม่พอ ไปกันค่ะสารวัตร กล่าวจบก็เดินแยกกันไปทางเดิม โดยที่มีสายตาอาฆาตแค้นของสมิงเฒ่าอารี ที่ยืนซุ่มอยู่ในความมืด มองตามด้วยความโกรธแค้น กลิ่นสาบลอยมาตลบอบอวนเลยค่ะ บอกให้รู้ว่ามันต้องอยู่ที่ใดที่หนึ่งแล้ว และตอนนี้กลิ่นมันจางลง นั่นก็แสดงว่า เราอะเดินห่างมันออกมาพอสมควรละ ปีนขึ้นต้นมะขามนี่แหละค่ะ อย่าฉายไฟเด็ดขาด เดี๋ยวมูซาจะปีนขึ้นไปรอ แล้วจะหย่อนเชือกลงมาให้นะคะ ไม่นานนักทั้งคู่ก็ปีนขึ้นไปอยู่บนคาคบ เวลาผ่านไปนับชั่วโมง คนทั้งสองปวดเมื่อยไม่น้อย ที่ต้องนั่งเบียดกันอยู่บนต้นไม้ สารวัตรกระสุนนั้นยิงแกไม่ถึงเลือดหรอกค่ะ เพราะแกเป็นสมิงย่อมจะมีคาถาอาคมขลัง ส่งปืนมาให้มูซาค่ะ สารวัตรหนุ่มส่งปืนให้เธออย่างงงๆ เธอจะทำอะไร ชู่ไม่ถามนะคะ เธอเงียบไปสักพักก็ส่งปืนคืนให้เขา พร้อมกับกระซิบกับเขาที่ข้างๆหู เตรียมตัวนะคะ มันกำลังจะมา ลมอุ่นร้อนกระทบกับใบหูทำเอาเลือดในกายหนุ่มวัย34สูบฉีดพุ่งพล่าน ขนในกายทุกเส้นลุกตั้งชูชัน รวมถึงความเป็นชาย เขาหันควับไปยังตัวต้นเหตุที่ทำให้เขาอารมณ์ว้าวุ่นอยู่ตอนนี้ทำเอาจมูกโด่งคมสันปะทะเข้ากับแก้มนวลเข้าพอดิบพอดี หญิงสาวรีบยกมือขึ้นดันหน้าผากเขาอย่างลืมตัว สารวัตรจะทำอะไรคะเนี่ย คุณเบาๆสิ เดี๋ยวผมก็ล่วงลงไปให้เสือมันกินหรอก เขาแกล้งทำโวย สอมุสารีบยกมือขึ้นปิดปากเขาทันที พร้อมกับกระซิบบอกอีกที ทันใดนั้นเจ้าพยัคฆ์ร้ายสี่ขา ที่บัดนี้ดูแล้ว มันน่าจะใช้ได้เพียง3 ขา เพราะขาหลังได้รับบาดเจ็บจากการยิงของเธอ เมื่อตอนช่วงหัวค่ำนี้ ทั้งคู่เฝ้าดูมันเดินวนไปวนมา ก่อนที่มันจะกลายร่าง เป็นซอมุสซา แล้วเอ่ยเรียกหมวดวี หมวดวี หมวดวีคะ ลงมาช่วยซอมุสซาทีค่ะ ตอนนี้สารวัตรได้รับบาดเจ็บอยู่ทางหน้าหมู่บ้าน เลยจากห้างเก่าไปนิดนึง จริงเหรอ งั้นเรารีบไปกันเถอะจ้า เดี๋ยวสิ ลืมไปแล้วเหรอที่สารวัตรกับมุซาสั่งเราว่ายังไง ถ้าอย่างนั้น มุซาเข้ามาในเขตอาคมนี้ให้เราสบายใจก่อน แล้วเราจะได้ไปตามช่วยสารวัตรกัน ฉลาดนักนะมึง คิดว่าทรายเสกแค่เนี้ยจะกันกูได้อย่างนั้นหรือ สิ้นเสียงแกก็ล้มลงคานสี่ขาร่างสั่นสะท้าน เริ่มมีลายเหลืองริ้วดำปรากฏ ปืนทุกกระบอกยิงออกมาพร้อมๆกันแต่ไม่มีกระบอกไหนเลยที่กระสุนจะพุ่งออกมา ซอมูซากับสารวัตรดุดค่อยๆย่องมาแล้วเสียงดังเปรี้ยงๆพร้อมกระสุนทั้งสองนัดพุ่งออกไป กระสุนอาคมและปืนที่เพิ่งจะถูกปลุกเสกส่งกระสุนออกมาเจาะเข้าที่สีข้างมันทั้งสองนัดเลือดทะลักออกมาแต่นั่นไม่ได้หมายจะเอามันอยู่ มันเปลี่ยนเป้าหมาย ลุกขึ้นมากระโจนเข้าใส่ซอมุซาเห็นว่าเป้าหมายคือสารวัตรดุด เธอจึงจับสองไหล่เขาเบี่ยงตัวออกไป แล้วเอาด้านหลังของตัวเองรับกรงเล็บสมิงนั้นแทน เสียงกรีดร้องของเธอพร้อมกับเสือสมิงขึ้นคร่อมร่าง เธอยกแขนขึ้นมากันก่อนที่มืออีกข้างจะกระชากปืนพกสั้นออกมา จ่อไปที่ซอกขาด้านในและลั่นกระสุนออกไปถึง5 นัด เจ้าเสือใหญ่ทรุดลงทับร่างเธอ เลือดของมันไหลทะลัก ลดลาดไปบนร่างบางที่บัดนี้หมดสติไปแล้ว ทั้งหมดลืมความกลัว พากันออกมาช่วยผลักร่างของเสือใหญ่ออกไปจนสำเร็จ จ่ารีบเรียกฮอมารับคนเจ็บด้วย สิ้นคำสั่งวิทยุสื่อสารผ่านดาวเทียม จึงได้แจ้งไปยังศูนย์บัญชาการใหญ่หลังจากที่แจ้งพิกัด และระหว่างที่รอก็ได้มีชาวบ้านออกมามุงดูกันเต็มไปหมด ต่างก็ดีใจที่เสือร้ายได้ตายลงแล้ว หมู่เฮาคิดไม่ถึงเลยนะ นายผู้เฒ่าจะเป็นเสือเสียเอง ทำให้เห็นกับตา หมู่เฮาขอบคุณหลายๆเด้อ ไม่เป็นไร พวกเราฝากชาวบ้านจัดการทางนี้ด้วย ทุกคนจัดการเผาเสือ พร้อมกับบ้านของพ่อเฒ่าด้วยนะ เพราะในบ้านมีแต่เครื่องเซ่นเสือผีห้ามไม่มีใครขึ้นไปหรือเอาอะไรจากเรือนไปเด็ดขาด จ่าดำกับหมวดวีช่วยกันประสานงานกับชาวบ้าน ส่วนสองสาวนั้นใช้ผ้าซับเอาเลือดเสือออกเท่าที่จะทำได้ ไม่นานนักเสียงเฮลิคอปเตอร์ก็ดังใกล้เข้ามา ร่างของซอมุซาถูกหามขึ้นเป แล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลในตัวจังหวัด ผ่านไปหลายชั่วโมงกว่าอาสาสมัครสาวจะฟื้นแต่ครั้งแรกที่เธอลืมตาขึ้นมา ก็เห็นว่าสารวัตรดุดนั่งเฝ้าเธออยู่ข้างๆเตียง มือเล็กถูกเขาเกาะกุมไว้ สารวัตรคะ สารวัตร อ้าว ซอมูซา เธอฟื้นแล้วเหรอ เธอฟื้นแล้วจริงๆด้วย สารวัตรดีใจอะไรขนาดนั้นคะ เป็นห่วงซอมูซาเหรอคะ อ๋อ เปล่า เปล่าหรอก ไม่ได้เป็นห่วง แต่ถ้าเธอเป็นอะไรไป ฉันก็คงรู้สึกแย่มากเลย ที่เธอเจ็บครั้งเนี้ยก็เพราะฉัน พักผ่อนเถอะ หายเร็วๆนะ ฉันไม่มีคู่บัดดี้ ทำงานกับคนอื่นค่อนข้างจะลำบาก เพราะไม่มีใครรู้ใจเท่ากับเธอแล้วล่ะ แล้วซอมูซาก็ก้มหน้างุดด้วยความเขินอาย